หัวใจของพระสัทธรรมของพระสัทธรรมก็คือหัวใจของธรรมวินัยธรรมวินัยก็คือไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องครั้งแรกที่บัญญัติวินัยสาเหตุที่พระพุทธเจ้าบัญญัติวินัยเนี่ยเรื่องมาจากพระสุทินพระสุทินกรันทบุตรเออคราวนี้ก่อนที่จะอ่านเรื่องพระสุทินเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆให้ฟังเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ <coughs> พระสุทินเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีวันหนึ่งพระสุทินนี่เดินไปเที่ยวเล่นในเมืองขากลับออกมาเนี่ยแกก็มาเจอผู้คนเยอะแยะตะแปะไปหมดนะฮะเขาไปฟังธรรมกันแกก็เดินตามเขาไปเดินตามไปฟังเขาว่าเขาไปทำอะไรกันพอแกเดินตามไปแกก็ไปเห็นเเขานั่งฟังธรรมของพระพุทธเจ้านายสุทินเนี่ยแกก็นั่งอยู่ไกลไกลนะเพราะคนมันเยอะแกเข้าไปใกล้ไม่ได้แกก็นั่งฟังธรรมอยู่ไกลข้างนอกอ่ะคราวนี้จนฟังธรรมเสร็จชาวบ้านชาวเมืองอาณาประชาชีเขาก็กลับบ้านกลับเมืองกันหมดนะฮะยังเหลือแต่นายสุทินคนเดียวนี่แหละนายสุทินคนเดียวในเมื่อฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จจนติดอกติดใจอ่ะแกก็เลยค่อยๆกระเถิบเข้าไปทำความเคารพพระพุทธเจ้าพอเข้าไปถึง ก็เล่าความในใจให้พระพุทธเจ้าฟังว่าธรรมะเนี่ยผมฟังแล้วรู้สึกปลื้มปิติอิ่มอกอิ่มใจอยากเข้ามาบวชในธรรมวินัยเนี่ยช่วยบวชให้ผมหน่อยได้ไหมทินว่าสุทินขอพระพุทธเจ้าขอบวชนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าพ่อแม่เธออนุญาตยังล่ะเนี่ยไปถามพ่อถามแม่ดูก่อนไปถ้าพ่อแม่อนุญาตแล้วค่อยมาบวชคราวนี้นายสุทินเนี่ยแกก็ออกจากที่เฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็กลับมาบ้านพอกลับมาบ้านแกก็ไปขอพ่อกับแม่แกขอมาบวชนะพ่อกับแม่ก็บอกว่าเอ้ยจะไปบวชได้ยังไงบ้านเราก็มีเงินมีทองตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เธอก็เป็นลูกคนเดียวซะด้วยสิถ้าไปบวชแล้วใครจะมาดูแลทรัพย์สินล่ะคือคนอินเดียเนี่ยสมัยนั้นถ้ามีทรัพย์สินแล้วไม่ได้ดูแลเนี่ยเขาก็จะยึดเข้าไปในหลวงหลวงก็จะยึดเอาไปคราวนี้พ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนงกนะเป็นคนเหนียวนะแกก็ไม่อยากให้ลูกไปบวชอยากให้ลูกนี่อยู่ดูแลมรดกของแกคราวนี้ก็ไม่ยอมไม่ยอมให้ลูกชายไปบวชนายสุทินนี่ก็เลยประกาศปฏิญาณตนเลยต่อหน้าพ่อกับแม่เลยว่าถ้าผมไม่ได้บวชเป็นพระเป็นภิกษุเนี่ยผมขอตายดีกว่าพระสุทินเออนายสุทินพูดอย่างเงี้ยคราวนี้การเวลาผ่านไปสองวันสามวันนายสุทินกลันทบุตรเนี่ยแกไม่กินข้าวไม่กินน้ำเลยนะแกก็นอนเกลือกกิ้งอยู่หน้าบ้านของแกนะพยศขัดเออขัดทำไม่ได้บวชเนี่ยยังไงก็ไม่กินข้าวจะขอตายตรงนี้แหละพ่อกับแม่ก็เห็นแล้วไม่ไหวเว้ยเฮ้ยเนี่ยมันไม่ยอมกินข้าวเนี่ยมันตายจริงๆนะเนี่ยทำยังไงดีก็ไปบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนของสุทินเนี่ยเพื่อนเพื่อนของสุทินทั้งหลายก็มาน่ะมาชวนสุทินมาปลอบมาพูดหลายๆอย่างหลายๆอันให้เลิกล้มความตั้งใจที่จะไปบวชนายสุทินนี่ก็บอกว่าไม่ยอมทำไม่ได้บวชเนี่ยจะขอตายการเวลาผ่านไปเพื่อนฝูงมองเห็นว่าเฮ้ยถ้าสุทินไม่ได้บวชเนี่ยถ้าถ้าตายมาจริงๆนี่ซวยนะเออแล้วคราวนี้มันจะไม่มีโอกาสเลยนะที่จะได้เกลี้ยกล่อมเอาอย่างนี้ดีไหมเขาคุยกันเราไปบอกพ่อกับแม่เนี่ยยอมซะนะให้สุทินเพื่อนเราเนี่ยไปบวชซะในเมื่อเข้าไปบวชแล้วไปเห็นแล้วอยู่ไม่ได้เบื่อก็จะสึกออกมาเองแหละเออถึงตอนนั้นเราค่อยไปพูดกันอีกทีหนึ่งให้แกสึกออกมาก็คุยกันตกลงก็ไปบ้านไปบ้านเออก็ขึ้นไปบอกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็เห็นดีด้วยก็ว่าเออเอางั้นก็ตกลงโอเคบวชก็บวชหลังจากนั้นพอบวชก็บวชพระสุทินก็ไปเลยนะไปที่วัดไม่ใช่พระสุทินนายสุทินเนี่ยไปที่วัดพอไปที่วัดพระพุทธเจ้าก็ให้ภิกษุบวชให้พอบวชอยู่นิสัยอยู่นิสัยคืออยู่กับอุปชาอยู่กับพระให้นิสัยให้นิสัยคือให้ดูแลนะให้ฝึกฝนนะประมาณห้าปีนะฮะผ่านไปเอ <laughs> บวชแป๊บเดียวห้าปีแล้วนะคราวนี้ห้าปีผ่านไปช่วงนั้นมันเกิดทุกพิกภัยไอ้ทุกพิกภัยนี่หมายถึงภัยแล้งภัยที่มันเกิดคุกคามนะในเมืองนั้นข้าวปลาอาหารหายากนะคราวนี้พระสุทินก็เลยขอพระพุทธเจ้านี่ว่าที่บ้านผมนะเป็นบ้านเศรษฐีเดี๋ยวผมจะขอภิกษุไปบิณฑบาตที่บ้านผมนะเอาข้าวเอาน้ำมาให้ภิกษุได้ฉันกันแบบนี้พระพุทธเจ้าก็อนุญาตเพราะว่าอยู่อยู่นิสัยมาตั้งห้าปีแล้วไงพออนุญาตสุทินก็มาที่บ้านตอนนี้เป็นพระพระใช่นายสุทินแล้วนะพอมาถึงที่ไอ้พระไรเรือนพระไรเรือนก็หมายถึงไอ้ร่มเงาของเรือนน่ะพระสุทินก็นั่งพักอยู่นะคราวนี้หลังจากนั้นก็ไปบิณฑไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตในหมู่บ้านนั่นแหละคราวนี้คนใช้ทาสีทาสีคือคนใช้ที่เคยเลี้ยงพระสุทินมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอ่ะตอนเป็นฆราวาสอ่ะจนโตจนอะไรอย่างเงี้ยหายไปห้าปีไปบวชกลับมาเนี่ยนางทาสีเนี่ยเอาอาหารจะไปทิ้งอาหารบูดอ่ะจะเอาไปทิ้งพอดีพระสุทินเดินมาผ่านมาก็เลยขอบิณฑบาตบอกว่าน้องหญิงอาหารนั้นอาตมาขอบิณฑบาตได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่าของนี่มันเป็นของบูดนะฉันไม่ได้หรอกนู่นนั่นนี่พระสุทินก็บอกว่าไม่เป็นไรนางก็เอาอาหารบูดที่จะเอาไปทิ้งเนี่ยเอามาให้พระสุทินขณะที่เธอกำลังเอาอาหารใส่บาตรให้พระสุทินเนี่ยนะเธอก็สังเกตเห็นมือตีนรูปร่างหน้าตาการพูดจาเนี่ยโอ้ทำไมมันเหมือนลูกของเจ้านายเราจังแกมองดูแล้วมันเหมือน นายน้อยพอแกแต่ก่อนนะพอแกจำได้แกก็เข้าไปบอกเจ้านายคือพ่อกับแม่นี่แหละพ่อกับแม่รู้ก็เลยหาวิธีการนะไปหาพระเข้ามาฉันอาหารที่บ้านวันหลังต่อมาเนี่ยพระสุทินไปบิณฑบาตที่อื่นนะกลับมาที่พระไรเรือนเหมือนเดิมนี่แหละไอ้ไอ้เงาร่มไม้เงาบ้านเหมือนเดิมนี่แหละตะวันมันส่องมาแล้วถูบ้านนะแล้วมันเป็นเงาอยู่ข้างหลังคราวนี้ <coughs> พระสุทินกำลังนั่งฉันอาหารอยู่ใต้ร่มเงาของเรือนนั่นแหละพ่อของพระสุทินนี่มาแต่ไหนก็ไม่รู้มาแต่ทำงานหรือมาแต่ธุระไหนก็ไม่รู้นะมาเห็นพระสุทินกำลังนั่งฉันอาหารอยู่ท่านก็จำได้ว่าเป็นลูกอ่ะก็เลยชวนลูกเนี่ยมาฉันอาหารที่บ้านนะฮะพระสุทินกำลังที่ฉันอาหารอยู่ขณะนั้นก็ไม่ยอมลุกขึ้นไม่ยอมอะไรกำลังนั่งฉันอยู่พ่อก็ด้วยความหวังดีนะฮะก็จับดึงแขนของลูกชายเนี่ยไปฉันอาหารที่บ้านคราวนี้ไอ้การจับดึงแขนไปฉันอาหารที่บ้านพ่อนะโดยเจตนาที่ดีแต่ลูกเนี่ยคือมันผิดศีลมันผิดคำสอนนะเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าฉันอาหารวันหนึ่งหนเดียวลุกจากที่ฉันแล้วไม่ฉันอีกอย่างนี้นะคือพระสุทินก็จำใจต้องลุกตามไปลุกตามพ่อนี่ไปก็คืออาหารวันนั้นนะต้องหยุดฉันนะฮะลุกจากที่ฉันไม่ฉันอีกอ่ะคราวนี้พอไปถึงเรือนไปถึงเรือนพ่อกับแม่ก็หาอาหารอย่างดีเลยนะฮะมาถวายพระสุทินพระสุทินก็ไม่ฉันเพราะว่าฉันอาหารวันหนึ่งหนเดียวคราวนี้พอไม่ฉันก็โอเคก็เลยพูดเรื่องการศึกษาให้ลาสิกขาออกมาดูทรัพย์สมบัติไม่ต้องบวชก็ได้หรอกคือเงินทองบ้านเราก็มีเยอะแยะเอาเงินทองไปทำบุญก็ได้นะไม่จำเป็นต้องบวชหรอกอะไรประมาณพระสุทินได้ฟังพ่อกับแม่พูดอย่างนั้นก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่าเอาอย่างนี้ไหมโยมพ่อกับโยมแม่นะเอากระสอบเดี๋ยวไปใส่เงินใส่ทองแล้วก็เอาใส่เกวียนบรรทุกไปเลยนะเอาไปทิ้งลงแม่น้ำคงคานะให้หมดเออพระสุทินบอกพ่อกับแม่ให้เอาเงินทองไปทิ้งลงแม่น้ำคงคานะพ่อกับแม่ได้ยินพระสุทินพูดอย่างนั้นก็น้อยอกน้อยใจโทมนัสนะฮะเสียใจอย่างหนักเลยนะก็ เสียใจกับลูกที่ลูกบอกให้เอาเงินทองไปทิ้งนะฮะแต่ก็พูดอะไรไม่ได้ได้แต่เก็บความเสียใจเอาไว้คราวนี้ก็เลยถามว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ถ้าจะไม่สึกออกมาเป็นฆราวาสดูแลทรัพย์สินจริงๆอ่ะขอเมล็ดพันธุ์ได้ไหมคำคำศัพท์ของเขาเขาบอกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์นะก็คือขอให้มีอะไรกันกับเมียเพื่อได้มีลูกสักคนหนึ่งเอาไว้สืบทายาทอย่างเงี้ยนะพระสุทินก็ด้วยด้วยสมัยนั้นอ่ะมันยังไม่มีวินัยบัญญัติมันมีแต่คำสอนว่าการทำอย่างนี้มันไม่ดีแบบนี้แบบนี้มันไม่ดีคำสอนนี่สอนมาแล้วแต่ยังไม่บัญญัติห้ามว่าอย่าไปทำมันผิดศีลมันผิดอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่คำสอนนี่มีมาแล้วว่าทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เสพเมถุนทำกับมาตุคามนี่มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นท่านก็บอกเอาไว้เป็นทางไปนรกอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้พระสุทินก็เลยคิดว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้ห้ามเนาะถ้าอย่างนั้นมันก็คงไม่เป็นไรหรอกเราก็คือตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะพระสุทินก็คิดอย่างเงี้ยก็เลยรับปากกับพ่อกับแม่เสพเมถุนทำกับเมียพอถึงการเวลาของพระสุทินน่ะมีฤดูหญิงคนใช้ก็ไปตามพระสุทินมาก็มาสมสู่กันพอสมสู่กันเสร็จปัญหามันเกิดกับพระสุทินนะสิครับปัญหามันเกิดอย่างไรล่ะครับปัญหามันเกิดก็คือว่าพระสุทินเนี่ยโทมนัสเสียอกเสียใจคิดว่าตัวเองได้ทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้มันจะผิดศีลไปกูก็เกิดปริวิตกในใจความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นอ่าพอเกิดความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นพระสุทินเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับไงคิดมากพอคิดมากๆก็ร่างกายก็สู้ผอมใช่ไหมฮะตัวดำน่ะเออบรรดาภิกษุด้วยกันเห็นก็ถามพอถามพระสุทินก็รับว่าเนี่ยไปเสพเมถุนทำแล้วคิดมากว่าทำผิดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้บรรดาภิกษุเหล่านั้นก็เอาเรื่องเนี่ยขึ้นไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาครู้เรื่องดังนั้นก็เรียกพระสุทินเนี่ยไปถามถามว่าสุทินจริงไหมอย่างที่เขากล่าวตำหนิเธอมาเนี่ยว่าเธอไปเสพเมถุนทำกับมาตุคามเนี่ยกับเมียของตัวเองอะมาตุคามนี่แปลว่าผู้หญิงนะฮะพระสุทินก็รับนะฮะรับว่าจริงจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยตำหนิเรื่องการกระทำอย่างนี้เราได้บอกเราได้สอนเอาไว้แล้วหลายแง่หลายมุมไม่ใช่หรือนะพระพุทธเจ้าตำหนิแล้วคราวนี้ก็บอกเธอจะหย่อนองคชาตของเธอเข้าไปในในองคชาตของมาตุคามให้สอดองคชาตของเธอเนี่ยเข้าไปในปากงูเห่าดำยังดีเสียกว่าจะสอดเข้าไปในช่องคลอดของมาตุคามหรือเอาองคชาตของเธอนี่ยัดเข้าไปในหลุมฐานเพลิงอันร้อนระอุยังดีเสียกว่าที่จะยัดเข้าไปในองคชาตของมาตุคามมันไม่ดีเลยแล้วพระพุทธเจ้าก็ตำหนิพระสุทินต่างๆนานาโมฆะบุรุษอะไรนู่นนั่นนี่สารพัดนะฮะจากนั้นมาก็เลยบัญญัติวินัยเนี่ยคนเนี้ยนายสุทินไอ้พระสุทินเนี่ยเป็นคนแรกของการบัญญัติพระวินัยนะฮะสาเหตุที่บัญญัติพระวินัยก็มีอยู่สิบข้อพระพุทธเจ้าก็บอกเอาไว้ว่าเป็นเหตุมันมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะเพื่อความอยู่เป็นสุขของสงฆ์เพื่อความสามัคคีของสงฆ์เพื่ออ่าไม่มีข้อละหาตำหนิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายเรื่องหลายอันเจ้าตำหนิพระสุทินและก็บัญญัติวินัยขึ้นครั้งแรกและเป็นวินัยข้อแรกของสงฆ์ทีนี้ก่อนที่จะไปอ่านให้ฟังเนี่ยนะในเนื้อธรรมนะเนื้อธรรมจริงๆอยู่ในพระไตรปิฎกยาวนะฮะแต่คราวนี้ก็พุทธทาสท่านก็จับยกมาเฉพาะที่มันเป็นหัวใจหลักของมันแล้วเขาก็ทำเชิงอัดเอาไว้ข้างล่างอ่ะใครที่ขี้สงสัยนะฮะก็ไปหาเอาเนี่ยหาเอาไอ้ตรงที่เขาทำเชิงอัดไว้เนี่ยมันมาจากหน้านี้เล่มนี้นะฮะพระสูตรชื่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ยาวมากอันเนี้ยสรุปลงแค่นี้คือพระสุทินนี่แหละเป็นคนแรกที่ทำให้พระพุทธเจ้าบัญญัติเรื่องในวินัยหรือไอ้ที่ เราได้ยินพระเขาพูดกันว่าไอ้ปาฏิโมกข์สองสองเจ็ดน่ะนะ